สวัสดีค่ะ เกณิกาจากแบรนด์เกณิกาเฮิร์บนะคะสำหรับวันนี้ก็ จะลองทำคลิปแบบ present ให้ได้รับชม ก่อนใช้และหลังใช้ของผู้ประสบปัญหาผมร่วง อันเนื่องมาจากการไปรับวัค ชิมาสองครั้ง แล้วก็จากนั้นก็มีการ เข้ารับการผ่าตัดอันเนื่องมาจากเนื้องอกในมดลูก แล้วก็มา กินยา วาฟาริน ขนาดหนึ่งมิลลิกรัม สองมิลลิกรัม พอเพิ่มขนาดเป็นสามมิลลิกรัมเท่านั้น ผมร่วงเป็นกระจุกเซตใหญ่ ก็เขาผู้นั้นก็คือพี่สาวเราเอง เดี๋ยวจะมาดูภาพแรกกันว่า ร่วงขนาดไหนเป็นแบบไหนกันนะคะ เริ่มชมกันเลยค่ะ ภาพแรกนี้ จุดที่หนึ่งจะเป็นดาวกระจายนั่นคือร่วงมา หลังจากทานยา ขนาดสามมิลลิกรัม ยาวาฟารินนะคะ ก็สามารถแก้อาการได้ จุดที่หนึ่งแก้เสร็จมาดูจุดที่สองดาวกระจาย ก็สามารถแก้ไขได้เสร็จสิ้น เช่นเดียวกัน พี่สาวเราใช้ชุดไหนใช้ชุดตามให้ดูตามนี้เลยค่ะพี่น้องใช้ชุดนี้เลยค่ะ โดยที่จะเน้นตัวเซรั่มเป็นหลักนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม สั่งซื้อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ